ลูกหลานนี่ในความสงบ โอ้วันนี้มี รายชื่อผู้ เขียนในหลวงพ่ออ่าน ศรัทธาญาติโยมจากทางไกล ส่งอาหาร ถวายพระสงฆ์ นายแพทย์สุพิษกันชัย พร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา วันนี้อ่านได้แผ่นเดียววันนี้ <coughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ปีมะเส็ง พระ <coughs> ในวัดของเราสี่สิบห้ารูป วันนี้ลงมาฉันสามสิบเอ็ดงดฉันสิบสี่โอ้ พาเบาเบาตาไปเหมือนกันนะ นาคสาม เมื่อวานวันก่อน <laughs> วันก่อนวันที่หนึ่ง วันที่วันที่วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปดหลวงพ่อไป มอบไปรับ พระบาทบัวบก ได้รับรางวัลอยู่นิจโค <laughs> จากต่างต่างชาติเขายก เป็นโมเป็นยกเป็นมรดกโลก อำเภอบ้านผือ บ้านพักของ ท้าวบารสนาง โอสา โอรสา รู้สึกว่า พี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมก่อนหูมากพอสมควร เพราะ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและก็ปลัดกระทรวง อธิบดีกรมการศาสนา ผู้ใหญ่มาเยอะนะให้ความสำคัญในการ มอบ ได้รับมอบมรดก จังหวัดอุดรของเรามีสอง สองที่ก็คือบ้านเชียงแห่งหนึ่ง บ้านเชียงได้มานานนะบ้านเชียงนะ แล้วก็บ้าน พระพุทธบาทพระบาทโบบกนะ เพิ่งได้รับเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมา แต่รับเขาส่งมานานแล้วล่ะแต่ ทางรัฐบาลเป็นการมอบฉลองเฉลิมสมโภช รับเป็นมรดกประกาศให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบร่วมกัน แต่ก็รางวัล รางวัลอันเดียวกันกับ ที่หลวงปู่มั่น ที่ต้นตระกูลของพระกรรมฐานของเราได้รับ หลวงปู่มั่นก็ได้รับรางวัลยูเนสโกเหมือนกันนะลูกหลานนะ ชาวโลกเขาให้ความสำคัญในหลวงปู่ของเรา ท่านเป็นผู้ บุกเบิก ให้ธรรมะ ให้ความร่มเย็นกับ คณะศิษยานุศิษย์มากมายหลายหลายระดับมา <coughs> แต่เมื่อวานหลวงพ่อก็ออกไปตั้งแต่ตีห้า <coughs> ไปจังหวัดเลย ไป ทาง ค่ายศรีสองลัก จังหวัดเลยทหารทหารพรานกรมทหารพราน ทำบุญครบรอบยี่สิบเอ็ดปีว่างั้นนะ สี่สิบเอ็ดปี ยี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดและยี่สิบเอ็ด ก็นิมนต์พระครูบาอาจารย์ไปหลายองค์สิบกว่าองค์ประมาณสิบ สิบ สิบสององค์ สิบ สิบเอ็ด สิบสององค์ แต่ในวัดของเราไปสององค์ ไปกว่าจะเสร็จได้ก็เกือบถึงเที่ยงนะลูกหลานกลับมาถึงวัดตอนบ่ายๆ แต่ว่างานพิพิธภัณฑ์ของ พวกเรา ก็เมื่อวาน มาหลวงพ่อก็แวะ ขึ้นไปดูเหมือนกันนะแล้วก็กลับลงมา งานก็คงจะเป็นวันที่เจ็ด วันที่เจ็ดจะมีการประชุมงดงานที่สิบเอ็ดละท่านนี่ งานก็ไปได้เรื่อยๆงานพิพิธภัณฑ์ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเดี๋ยวนี้ก็กำลังคณะกรรมการทั้งหลายก็ กำลังจะหล่อรูปเหมือน จะหล่อรูปเหมือนครูบาอาจารย์กำลังหา โรงหล่ออยู่ องค์หล่อไหนที่หล่อได้เหมือน ราคาก็ ฟังได้ ทั้งหมดมีอยู่สิบแปด สิบแปดองค์นะ ที่จะทำ แล้วก็พร้อมกันก็ ผู้ที่จะมา ออกแบบ มามาสร้างพิพิธภัณฑ์ออกแบบมีผู้ออกแบบแล้วล่ะ แล้วก็นำแบบมา สร้างพิพิธภัณฑ์อันนี้ก็กำลังหากันอยู่ แปลว่างานตัวนี้โอ้ หลายซับหลายซ้อนเหมือนกันนะลูกหลานนะ สร้างอาคารแล้วยังไม่แล้วยัง เอาเนื้อหาสาระ เข้าไว้ในพิพิธภัณฑ์อีกต่างหากแต่ไม่ใช่องค์เดียวแต่เนี่ยมันหลายองค์ ครูบาอาจารย์หลายองค์ ก็เลยต้องได้ค้นคว้าศึกษา แนวประวัติของครูบาอาจารย์นำมาประดิษฐานไว้ในพิพิธภัณฑ์ เนี่ยแหละแต่ว่าพิพิธภัณฑ์หรือว่าอาคารไปได้เรื่อยๆไปเข้าไปแล้วก็เป็น ที่พอใจในการก่อสร้างรู้สึกว่างานไปได้ดีไปได้เร็วทีเดียว และก็ในวันที่สิบเอ็ด วันที่เจ็ดที่จะถึง ก็คงจะมีการประชุมมั้งถ้าหลวงพ่อจำไม่ผิดจำวันไม่ผิดนะคิดว่าวันที่เจ็ดเนี่ย บอกกันในวันนั้นนะ ประชุมกันงวดงานที่สิบเอ็ดแล้วแต่ไหน แต่ว่างวดงานที่ที่ที่สิบเนี่ยไม่ไม่เท่าไหร่ งวดงานที่สิบเอ็ดยังคงจะได้ยินแว่วๆมากับโปประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดล้านเหมือนกันนะลูกหลานนะ บอกว่าทั้งหมดมันยี่สิบ ยี่สิบสามงวด ยี่สิบสามงวด แต่ยังไม่ครึ่ง จ่ายงวดงานยังไม่ครึ่ง แต่งานของเราก็ไปได้เรื่อยๆก็ไม่มีปัญหาหน้าแล้งหรอกงานมันก็อย่างว่า งานหน้าแล้งเนี่ยก้าวกระโดดละเพราะว่ามันไม่ ไม่มีฝน ไม่มีฝนตก เราเขาก็ทำงานได้ดีทำงานได้เร็ว แต่ที่ยังไงก็จะใช้เวลาเพียงสองปีสองปีครึ่งตาม งาน แต่ก็บางคนก็ถามเป็นไงหลวงพ่อ รอรอชัด รอชัดยัง รับอยู่ไหมยังรับอยู่ลูกหลานเพราะว่า เพิ่งเซ็นสัญญาไป เซ็นสัญญาไปหล่อ หล่อทองแดง พอหล่อทองแดงเสร็จแล้วก็คงจะ เอาทองคำเปียก เปียกเปียกทองหุ้มทองอีกหุ้มทองแดงอีกทีหนึ่ง วันนั้นทองทองคำก็ยังยังรับอยู่แต่ว่า มันไม่ไหลมันไม่ไหลแรงเหมือนสมัยหลวงตารับทองคำหลวงตารับทองคำเขานั้นทองคำมันราคาถูกใช่ไหมล่ะ ถ้ายังไงมันก็ถูกอยู่ แต่ทุกวันนี้มันทะลุทลาดขึ้นอย่าง จน ผู้ที่จะทำบุญก็ตั้งตัวตั้งตัวไม่ติดเหมือนกันมันแพงเกินไป บาทหนึ่งตั้งสามสี่หมื่น บาทตั้งสามสี่หมื่นบาทสี่สี่สี่หมื่นกว่าบาท แต่ก่อนบาทหนึ่งก็เพียง หมื่นกว่าบาทหน่อยๆหมื่น หมื่นห้าหมื่นหนึ่งหมื่นสองเนี่ยยืนนมนาน แล้วก็มายืนอยู่หมื่นห้าหมื่นหกเนี่ยก็นมนานอีก พอมันก้าวขึ้นไปจะเดิน ถ้าเลิศทลาดขึ้นไปแล้วโอ้ แพงเลย เพราะนั้นทองคำก็เลย ที่จะรับมาศรัทธาญาติโยมมาถวายก็รู้สึกว่าช้าเป็นช้าไปบ้าง แต่หลวงพ่อก็ยังรับอยู่เพราะว่างานมันยังไม่สิ้นสุดใช่ไหมล่ะ ทองคำก็ยังรับอยู่จตุปัจจัยก็เออเอา จุดจตุปัจจัยนะจำเป็นแหละเพราะว่าเรางวดงานก็ยังไม่ครึ่ง งานของเรายังไม่ครึ่ง แล้วก็งานเสริมเข้ามาอีก งานเสริมคืองานพิพิธภัณฑ์ยังไม่ได้ประมูล ยังไม่ได้ประมูลแต่ งานบางตัว ที่ได้ประมูลไปแล้วแต่มันเกิน มันเกินราคาที่ได้ตั้งเอาไว้แต่ที่แรก อันนั้นก็ต้องเราก็ต้องหาจตุปัจจัยเสริมเข้าไปอีกก็มีอยู่เป็นบางตัวนะ เป็นบางตัว แต่ที่ยังไงก็ ค่อยไหลทะลักไปเรื่อยๆพี่น้องประชาชนก็ให้ความใส่ใจให้ความสนใจ พอสมควรอยู่ หลวงพ่อในฐานะที่เป็น เป็นต้นคิด ในเรื่องนี้ก็ก็ไม่ได้หนักใจ ก็ไม่หนักใจเพราะไปได้เรื่อยๆ แต่ก็ไม่ชะล่าใจนะคล้ายๆว่าไม่ชะล่าไม่นอนใจก็พยายามมองดูตลอด ก็แนะแนวแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยม โดยตลอดเหมือนกันนะนะ เพราะเราถ้าหากว่าเราไม่พูด หลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวเสียเลย ลูกหลานทั้งหลายคงจะพอแล้ว ท่านไม่เห็นท่านพูดอะไรเลย เพราะนั้นหลวงพ่อมันยังไม่พอนะ หลวงพ่อก็เลยพยายามแนะแนวแนะนำบอกกล่าว กับให้กับพี่น้องประชาชน ยังไม่เสร็จได้ลูกหลานแล้วยังไม่พอเนอะ ยังขาดตกบกพร่องอยู่เนอะ ถ้าหากว่าผู้ใดอยากจะทำบุญจุดนี้ก็ เริ่มทำได้นะลูกหลานเนอะ แต่ว่ามีกำหนดกฎเกณฑ์นะ ประมาณตั้งแต่วันที่ วันที่สองเมษา วันที่สองเมษาหกเจ็ด หกแปดกับหกแปดกับหนึ่งปีหกเก้ากับสองปี จากนั้นก็ ก็คงจะ ที่จะสร้างเจดีย์ก็หมดแล้วท่านตกขบวนละ ศรัทธาญาติโยมผู้ที่จะทำบุญจะสร้างเจดีย์เนี่ยตกขบวนวะ <laughs> ไม่ทันวะ เพราะเหตุไรเพราะ มันเสร็จก่อนฮะ เพราะนั้นผู้ที่จะ ทำก็เอาขอเชิญลูกหลาน มาร่วมร่วมกันสร้างบารมีสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน อันนี้ก็หลวงพ่อในฐานะที่เป็นหัวหน้ากับมีแต่เล่ากล่าวให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบร่วมกัน เป็นระยะระยะเพียงเท่านี้แหละ แต่ถึงยังไงก็ตามนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน วัฏฏะสงสารโลก อย่างที่หลวงพ่อ ได้พูดได้กล่าวเรื่องราว ในวัฏฏะสงสารเนี่ย เป็นพวกเราก็เห็นเห็นอยู่แล้วล่ะ แต่สรุปแล้วก็คือ เอ่อ เราไม่เกิด เราไม่เกิดมาก็เป็นอยู่อย่างนี้ เราเกิดมาแล้วมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าเมื่อเราตายไปเราตายไปจากโลกมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ <laughs> แต่บางครั้งก็มันก็ บางครั้งมันก็อาจจะ หนักหนาสาหัสบ้างเป็นช่วงๆเหมือนกันนะเมื่อดินฟ้าอากาศ บางทีก็น้ำท่วมบางทีก็มีไฟบางทีก็ อะไรเกิดขึ้นใน ที่เราคาดไม่คิดไม่ถึงนะ มันก็ไม่ไม่เสมอไปไปทีเดียวบางยุคก็เออเรียบราบก็ไม่เหมือนกับไม่มีอะไร แต่บางครั้งก็คล้ายๆมันก็ทะลุทลาดขึ้นมา เหมือนกับ ดินฟ้าอากาศ พิโรธโมโหโกธาให้กับ พวกเราลักษณะอย่างนั้นแต่ตามที่จริงก็เป็นธรรมชาติของมันอีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ที่ยังไงเราเป็น มนุษย์ แต่เราจะเก่งกาจขนาดไหนว่าจะเอาชนะมันได้ผลที่สุดพอมันเอาเข้าจริงๆสู้มันไม่ได้เหมือนกันนะธรรมชาติมันฆ่าเรา ที่แรกเราก็เอาเอาชนะมัน ผลที่สุดก็มันเอานะมันมันก็ชนะเราเหมือนกันธรรมชาติสู้ยากนะ แต่ถึงยังไงก็ เราก็พยายาม ประคับประคองทำให้ดีที่สุดแต่จะถึงยังไงอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเท่านั้น เกิดมาในพื้นแผ่นดินเกิดมาในโลกนะอย่าตั้งอยู่ในความประมาท การอยู่ณสถานที่ใดก็คิดดีแล้วก็ทำดีแล้วก็พูดดีอยู่ในสถานะไหน เราอยู่ในสถานะไหนณไหน ตรงๆพยายาม ทำในสถานะนั้นให้ ดีที่สุด ถ้าเมื่อเป็นครูบาอาจารย์เป็นหลวงปู่หลวงตาก็เป็นพระทำให้เป็นหลวงปู่หลวงตาดีดีที่สุดเหมือนกัน เป็นพระน้อยพระหนุ่มเป็นลูกเป็นหลานก็พยายามทำตัวให้เป็นคนดีเป็นพระที่ดีอยู่ในกรอบ คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม ถ้าอยู่ด้วยกันด้วยความระเบียงระวังด้วยความระมัดระวังอยู่ด้วยกันก็ ร่มเย็นเป็นสุข แต่ถึงยังไงก็ตาม บางทีบางสิ่งบางอย่าง การกระทำออกไป บางคำก็ทำด้วย เจตนาก็มีไม่เจตนาก็มี ความ ลุ่มหลงมัวเมาไปก็มี แต่บางสิ่งบางอย่าง เราก็ต้องให้ ให้อภัยให้อภัยกัน แต่บางสิ่งบางอย่างถ้าทำด้วยเจตนาอันนั้นไม่ได้ ใครขายไม่เจตนาเนี่ย แต่ถ้าทำด้วยความ รู้เท่าไม่ถึงการ อันนั้นก็ มันควรจะให้ให้อภัย ซึ่งกันและกันไม่ถือโทษโกรธเคืองกันโกรธเคืองกันจนจนเกินไป ถ้าว่าเรา มีอะไรนิดๆหน่อยๆก็ถือโทษโกรธเคืองกัน จนไม่ให้อภัยกันเลยอันนั้นแปลว่า มันอยู่ด้วยกันลำบากเหมือนกันนะหัวล้างข้างแตก ถ้าว่า เมื่อตัวเองทำผิด บางทีก็นั่นนะทุกคน แต่ตัวเองก็ไม่ใช่จะบริสุทธิ์ผุดผุดผ่องคนเราเกิดมาถ้าเป็นพระอรหันต์เท่านั้น แปลว่าพระอรหันต์แปลว่าทำไม่ค่อยไม่ค่อยเจตนาทำผิดเป็นพระอรหันต์นะ ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แต่นอกจากนั้นมาเนี่ยนอกจาก ยังมีกิเลสอยู่นะ มันไม่มั่นใจเหมือนกันนะบางทีกันนั่นนะ กิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงเข้ามาสู่จิตใจ จะให้ว่าบริสุทธิ์ที่เดียวเป็นไปไม่ได้นะ ทุกคนทุกคนนะครับ ถ้าว่าทำงานแบบเดียวกันอยู่กลุ่มเดียวกัน จะให้บริสุทธิ์อย่างเดียวบริสุทธิ์อย่างเดียวหลวงพ่อมองไม่เห็นเหมือนกันนะ มันคงจะมีสีเทามากสีเทาน้อยแต่นั้นบางคนก็สีเทามาก บางคนก็สีดำไปเลยก็มี แต่จะให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง จะไม่ให้มีมลทินเสียเลยเนี่ยมองไม่เห็นอ่ะ มีแต่ว่าทุกคนชี้ออกไปข้างนอกเท่านั้น ชี้ออกไปข้างนอกต่างคนต่างชี้ออกไปข้างนอกไม่ได้ไม่ได้ชี้เข้ามาหาตัวเอง เพราะตัวเองผมก็มีก็มีมีส่วนอยู่ บางเรื่องบางราว เพราะเหตุอะไรก็เพราะนี่แหละเรื่องกิเลสโลภโกรธหลงเนี่ย ในการอยู่ในมวลมนุษยชาตินะ เราจะไปหามองแต่ คนอื่นก็ไม่ได้มันก็ต้องมองตนเอง ถ้ามองตนเองก็มากัน เออมีความผิดบ้างเราก็ต้องให้อภัย เออเราก็มีความมีส่วนเหมือนกันว่า ในในในเรื่องนี้ แต่เขามันผิดมากเราก็เตือนเตือน เออเตือน เตือนกันว่ากล่าวตักเตือนกันในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เออถ้ามันเสียหายมากๆก็จะว่ากันไปตามกฎระเบียบนะ ถ้าขนาดใดขนาดหนึ่งก็ ให้เอาให้อภัยกันเตือนกัน พออยู่ในโลกวัฏสงสารก็ธรรมดาแล้วก็มีผิดมีถูก แต่ก็อย่าให้มันเกินไปเท่านั้นนะอย่าให้มันผิดมาก ถ้ามันผิดมากไม่ได้นะแต่พระวินัยเอออันนี้พระเนี่ย ถ้าเป็นพระไม่ได้พระวินัยพระพุทธพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วเนี่ยต้องเดินตามหลักธรรมวินัย ถ้าเดินนอกออกนอกลู่นอกทางนอกหลักพระธรรมวินัยนั้นไม่ได้อันนั้น ตำหนิ เพราะอะไรเพราะรู้อยู่แล้วทุกคนต้องรู้วินัย ยิ่งวินัยข้อหนักๆตรงทางต้นแถวนะข้อวินัยต้นแถวอันนั้นต้องระวังให้มาก เพราะเหตุอะไรเพราะขาดจากการเป็นพระได้ เราไม่ใช่เราไม่ใช่ ปักปั๊มกันไม่ได้ ลงโทษกันวินัยลงโทษ ศีลและวินัยลงโทษพอกันเขียนไว้แล้ว ถ้าหาว่าเดินผ่านตรงนี้ไปนะตกเหวนะ โทษประหารนะตกเหวนะ เราก็ยังเดินไปเดินไปก็ตกเหวนะ จะทำไง ใครจะเป็นคนทำ จะให้ว่าคนอื่นเป็นคนทำร้ายทำร้ายเราก็ไม่ได้ ตัวเองนะเป็นคนทำร้ายตัวเอง ทำร้ายทำร้ายตัวเองเพราะเหตุเหตุใดเพราะตัวเองทำผิด ผิดกฎผิดระเบียบผิดผิดหลักพระธรรมวินัย สิ่งเหล่านี้ก็ต้องพระสงฆ์ทั้งหลายลูกหลานทั้งหลายต้องระเวียงระวัง ต้องศึกษาให้ถี่ถ้วนถ้วนทีเรื่องหลักพระธรรมวินัย อย่าไปคิด อย่าไปคิดแบบ ชะล่าใจไม่ได้นะเรื่องทำไม่ได้นะไม่เป็นมิตรเป็น ไม่เป็นมิตรเป็นสหายกับใครละไม่เป็นมิตร ไม่เป็น มิตรกับใครนะ ถ้าทำถูกก็เป็นคุณถ้าทำโทษก็เป็นโทษนะ เพราะนั้นต้องทำคุณต้องทำประโยชน์ทำดีจึงเป็นเป็นคุณไปตลอด ถ้าหากว่าเราทำไม่ดีเนี่ยเป็นโทษ โทษมหันต์โทษหนักทีเดียวแหละลูกหลานนะ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรเอาหลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะรับพรนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตัง ตุมหังคิปเมวะสมิสาตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง ราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา